หากจะพูดถึงส่วนประกอบสำคัญที่มีอยู่ในหนังแอคชั่นแล้วก็ เรื่องราวของการใช้อาวุธของปืนจากบรรดาเหล่าตัวละครต่างๆ นั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายๆคนจับตามอง นั่นก็เพราะว่าในหนังแอคชั่นการดีไซน์ฉากการใช้อาวุธปืนเหล่านี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มันจะกลายเป็นตัวตัดสินได้เลยว่าคนจะจดจำหนังเหล่านั้นมากน้อยขนาดไหน และเพื่อให้คุณเห็นถึงความสำคัญของฉากเหล่านี้ ดังนั้นวันนี้เราจะขอพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของ 5 อันดับฉากใช้อาวุธปืนสุดเดือดกัน ซึ่งมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วย ส่วนตอนนี้ถ้าใครพร้อมกันแล้ว เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับ 5 Equilibrium สำหรับเรื่องนักบวชฆ่าไม่ต้องบวชนั่นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่แม้ว่าจะฉายตั้งแต่ปี 2002 ก็ตาม แต่การดีไซน์การต่อสู้ที่มีทั้งสไตล์ตะวันตกและตะวันออกรวมถึงการผสมผสานความล้ำหน้าของเทคโนโลยีและโลกอนาคตเข้าไปด้วย มันจึงทำให้การได้เห็นตัวของคริสเตียนเบลเวลาออกแอคชั่นในทุกๆ ครั้ง มันเป็นอะไรที่เท่เอามากๆ โดยเฉพาะตอนจบของเรื่องที่มันหยดจริงๆ
I pay it gladly.
อันดับที่ 4 Shoot 'Em Up ยิงแม่งเลย นี่ไม่ใช่คำพูดคำหยาบแต่อย่างใด แต่มันเป็นการพูดชื่อของหนึ่งในหนังดีไซน์ฉากบู๊ได้โคตรมัน ชนิดที่ว่ายิงกันจนหูดับไปข้าง ซึ่งใครที่ได้ดูเรื่องนี้แล้ว นอกจากจะได้เห็นลีลาบู๊ที่ไม่มีเวลาให้พักหายใจ คุณยังจะได้รู้ว่าเมื่อแครอทถูกนำมาใช้เป็นอาวุธ มันจะอันตรายแค่ไหน
God damn it, Smith!
อันดับที่ 3 Wanted
It was great, bro. Who's the man?
สำหรับเรื่อง Wanted หากพูดถึงเรื่องนี้แล้วหลายๆคนคงไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆว่า วิชาการยิงกระสุนแบบปั่นโค้ง นั้นถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ และมันยังเป็นฉากสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง นอกจากนั้นการดีไซน์ฉากยิงแบบสไนเปอร์ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจดจำไม่แพ้กัน
Still trying to figure out who you are?
This is just the motherfucking decoy.
Oh, fuck.
อันดับที่ 2 Hard Boiled ทะลักจุดแตกคืออีกหนึ่งหนังฮ่องกงระดับตำนานที่นำแสดงโดยโจเหวินฟะซึ่งแม้ว่าความเวอร์วังในการยิงกันจะไม่ได้เหนือเท่าเรื่องด้านบนเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้ในตอนเปิดเรื่องฉากต่อสู้ที่ท่าเรือรวมถึงฉากต่อสู้ในโรงพยาบาลตอนสุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่สามารถดีไซน์การยิงกันออกมาได้อย่างระห่ำใจจริงๆ อันดับที่ 1 John Wick
He once was an associate of ours. We called him Baba Yaga. Hello, John.
สำหรับภาพยนตร์อย่าง John Wick นั่นถือได้ว่าเป็นที่มาของนิยามคำว่ากันฟูอย่างแท้จริง เพราะในเรื่องนี้เราจะได้เห็นลีลาการใช้ปืนยิงระยะประชิดที่มีท่าทางอันสวยงามราวกับการไล่ลำสไตล์กังฟูจนทำให้หลายๆคนที่ได้ดูเรื่องนี้ก็ต่างพยายามเลียนแบบท่าทางการยิงแบบ John Wick กันยกใหญ่กันเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 5 อันดับฉากใช้อาวุธปืนสุดเดือดในภาพยนตร์ ที่เราได้เอามาแนะนำกัน ซึ่งใครคนไหนที่รู้สึกว่ามันยังมีเรื่องอื่นที่มันได้มากกว่านี้อีก สามารถมาเริ่มพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย ส่วนสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ